โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยอัปเดตเนี่ยมาสดๆร้อนๆ4 ทุ่ม <laughs> อัปเดตเพิ่งมาตอน3 ทุ่มใช่ไหมตอนนี้คือผ่านไปแล้วนะครับชั่วโมงเดียวเท่านั้นและให้ดูอะไรนะครับนี่ Robux เหลือแบบเหลือ <laughs> เพื่ออัปเดตของน้อง เจ้า Grow a Garden เท่านั้นนะครับ 13,500 Robux นะครับวันนี้ <laughs> น้องพริกหยวกซึ่งอัปเดตใหม่เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนสรุปอัปเดตนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดก่อนไม่ต้องพึ่งเพิ่มทำเพลง <laughs> มาเสีย Robux ก่อนค่อยรู้กันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างแต่ว่าก็น่าจะเห็นคร่าวๆนะใครที่อยู่ในไลฟ์ก็จะรู้นะครับว่ามีของแบบแปลกๆเพียบเลยนะเดี๋ยวค่อยว่าตัวอะไรเนี่ย <laughs> นึกว่าคนเฝ้าโอ้โหน่ากลัวชะมัดเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะมี6พืชใหม่นะครับจริงๆถ้ารวมทั้งหมดก็คือ10แต่ว่าแค่ในแพ็คนี้นะครับที่เราจะมาเปิดกันนะครับก็คือมีเจ้า Crocus แล้วก็มี Succulent นะครับ Violet Corn นะครับ Bamboo ไม่ใช่ bamboo นะ <laughs> เป็นขั้นอัปเกรดขึ้นกว่ามี Cocoa Vine แล้วก็มี Dragon Pepper นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอัปเดตมาแค่ชั่วโมงใช่ไหมแน่นอนว่าอาจจะมีหลุด rate หรือเปล่า หลุด rate มา Dragon Pepper เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับทุกคนมาเดี๋ยววันนี้เรามาเสีย Robux 10,000 กว่า Robux กันหวังว่าจะได้นะผมว่าหวังว่าจะได้เอาล่ะก่อนอื่นก็คือสร้างฮวงจุ้ยก็คือมาเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับ <laughs> มา10 Robux ก่อนไม่ใช่10 Robux สิ10แพ็คมาก่อนเลยหมื่น Robux ขอร้องนะอย่าหมดเลยได้ไหม <laughs> เหลือให้ผมได้เก็บเงินบ้างนะ <laughs> ไม่ใช่จะเสียเงินเสียทองเสียทองเสียเงินอย่างเดียวอันนี้บ้านใครไม่รู้แต่สวยมากอ๋อแล้วก็มีนกฮูกย่างด้วยนะ <laughs> เนี่ยนกฮูกย่างเดินเดินอยู่นี่ เหลือจะเชื่อจริงๆนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอัปเดตนะครับแคป <laughs> คลิปนี้ไม่ใช่อัปเดตคลิปนี้เป็นการเปิดล้วนๆ10แพ็คแรกดูสิจะมาหรือเปล่า ดวงวันนี้ฮวงจุ้ยก็คือมาอยู่กับเพื่อนนั่นไงซวยกับเพื่อน <laughs> อันน้อยเนื้อต่ำใจที่สุดเลยพี่ลงไลน์แล้วเหรอใช่ครับบ้ามา อันธรรมดาเถอะ <laughs> อันก็คือโคคัสนะครับ ไม่เอาสิ เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับไม่ได้แปลงร่างหรือว่าอะไรนะครับแต่แค่มีอะไรผ่านหน้าผมไปแวบแวบนึง <laughs> เฮ้ยเกือบตายแล้วเมื่อกี้ ขอหน้าตางงๆก็ได้โอ้ โหวายโอ้ มาเลยครับมาเลยครับ <laughs> อันหายากมากอันนี้คือ 4.5% เลยนะโอเค ตอนนี้เนี่ย seed ทั้งหมดผมมีเรียบร้อยนะเพราะว่าในไลฟ์สดเนี่ยผมเปิดนะครับได้เจ้าตัวนี้ Crocus Succulent แล้วก็ Violet Corn แล้วก็ Bamboo ได้หมดแล้วนะแล้วก็เจ้า coconut แบบว่าเขาชื่ออะไรนะ Coco Vine Coco Vine ผมได้เรียบร้อยตอนนี้เนี่ยเหลือแค่อันเดียวนะครับก็คือเจ้า Dragon Pepper นั่นเองนะฮะซึ่ง เหลือ5อัน เหลือ5อันมา <laughs> ไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้เพราะว่ามีเอเลี่ยน <laughs> ผมจะร้องไห้เพราะหันมาเจอเอเลี่ยนนี่แหละ โอ้ยมีรูปงงอยู่รูป no มัน 0.5% เลยนะทุกคนมัน 0.5% เลยนะซึ่งมันถามว่าฟรีอ่ะฟรีได้นะทุกคนแต่ฟาร์มนานนานอย่างแรงมาก <laughs> นานอย่างแรงมากโอ้ยอันนี้ก็ได้โอ้ยเหลือ2แพ็คสุดท้าย โอ้ bamboo ครับโอ้ สองอันหายากมาแล้วนะขาดอันเดียวคือน้องเปปเปอร์ เปปเปอร์ เปปคอนเปปคอน เปปคอนคล้ายๆป๊อปคอนหรือเปล่านะป๊อปคอนอะไรเล่าเหลือ10,000 Robux เลยครับ <laughs> ผ่านแล้วครับ 3,000 Robux ขอแลกผีเสื้อได้ไหม raccoon ไม่ใช่ raccoon เป็น dragonfly แต่ผมไม่เคยไม่ raccoon อะไร <laughs> มุกนี้เล่นไปแล้ว10 รอบ2อันรวดแบบทีเผลอไม่ได้เลยน้องมาเปิดให้พี่หน่อยได้ไหม <laughs> น้องแอมนุบเปิดให้หน่อยมา รอบนี้น้องเป็นคนเปิดผมไม่ได้เปิด นะครับผมไม่ได้เปิด จริงๆผมไม่ได้เปิด ไม่ต้องเปิดแล้ว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอ้ no มันยากครับรอบนี้โอ้ผ่านไปแล้ว14พูดกลมๆก็คือ 3,000 กว่า Robux แป๊บหนึ่งนี่ส่วนนี้ดีกว่า โอ้ย <laughs> เหมือนเปิดไพ่เลยนี่อันนี้เหมือนเล่นพนันเปิดไพ่ไม่ดูไม่ดู ชึบแย้มโอ้โหโคคัต เฮ้ยไม่มาเลยเนี่ยมาแต่แบบอันอื่นนะอันอื่นครบแล้วขาดแค่น้องเปปเปอร์ Dragon Pepper Dragon Pepper ขาดแค่เขาอันเดียวเอา 1% มาก็ได้นะครับ 10,000 Robux อันนี้ นะครับไม่หวังอะไรมาก Dragon Pepper Dragon Pepper succulent ครับ ไม่ใช่อันนี้สิคือถ้ากลมๆก็คือ 1,500 15,000 Robux นะทุกคน <laughs> ก็คือก่อนหน้านี้ในไลฟ์สดด้วยนะ ถ้าไม่มาก็แสดงว่ายากใช้ได้เลยนะ โคคัตครับผมอันนี้ก็ <laughs> คือถือว่าเริ่มยากเลยใช่ไหมมาต่ออีก10แพ็ค <laughs> ตกลงมาจาก10,000 Robux เลยนะโอ้ย ยากยาก เอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ซอมบี้ เริ่มซอม เมื่อกี้ 1% ไงเมื่อกี้อ่ะโธ่นิดเดียวเองมาเถอะนะโอ้ยโอ้ยดีวายเมื่อกี้โอ้ยโคคัดอีกแล้วลอง skip ไหม ขอลอง skip หน่อยฮึบโอ้โหหมดไวไหม skip เนี่ย โอเคหมดไว <laughs> ค่อยๆค่อยๆตัวเราอยู่น้องอยู่เย็นเย็น ผมไม่ได้แปลงร่างนะครับอีกรอบหนึ่งโอ้โห 0.5% อ่ะ ยากมากเลยอ่ะทุกคนดีค่ะได้แหละค่ะเกลือเน้นๆค่ะ น่าจะมืด 5,000 Robux ประมาณ 2,000 บาทชีวิตจริงคิดมุมไหนก็รู้สึก <gasps> คิดยังไงก็รู้สึก เอาเงินมาเผาเล่นนะมัน <laughs> เอาเงินมาเผาเล่นนะเนี่ย <laughs> ขอให้ได้พี่ขอบคุณมากเลยนะแบมบูอันนี้ได้อยู่ไงถือว่าเป็นโชครางโชคราง นะครับโชคราง โชคกลับไปอยู่ในรางเลยไป รูปงงมาก็ได้ รูปงงไม่ใช่หน้าตาแบบนี้อันที่25ครับอันที่25อุ้ยนี่มารัวอยู่นะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น นะครับ26แย่แล้วครับแย่แล้วแบบนี้ Robux ผมแย่แล้วครับ Robux <laughs> โอ้เกือบได้เมื่อกี้อันที่28อันที่20เท่าไหร่ไม่รู้20นั่นแหละโอ้ แมวแมวแมวไปเป็นแมวไปเลยครับ <laughs> นะเป็นห่วงจุ้ยสลับไปสลับมาแล้วก็ Robux หมดแล้ว2รอบติดแบบรวดเร็วมาก มันเร็วมากเลยนะ <laughs> มันเร็วมากเลยนะผมไม่มีอะไรเร็วไปกว่านี้แล้วนะ Robux เราเนี่ยคือไปเร็วมากเลยนะ
ฉันเสียใจที่ได้ยินว่าคุณรู้สึกแย่ขนาดนั้น
ซิริอะไรเรารู้สึกแย่อะไรต้องมีคนจะแลกของกันมีคนจะกลางกัน มีคนทะเลาะกัน <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันไม่รู้จักคนที่บอกไม่รู้จักคนดังเหรอไม่รู้จักอ่ะอ้าว <laughs> น้ำตาจะไหล <laughs> นี่เราไม่รู้จักกันเนี่ยไม่มีใครรู้จักผมโอ้เศร้าเหลือเกิน <laughs> โอเคเรามาเปิดต่อดีกว่า butterfly นี่ <laughs> butterfly นี่คือน้องเอเลี่ยนนะน้องเอเลี่ยนต่อโอเคเดี๋ยวรอเขาแลกกันเดี๋ยวค่อยว่าเฮ้ยก็ไปนี่คือฮวงจุ้ยของการคุยกับ FC ใช่ไหม มารอก็คือเขาอยากแลกกันนี้กันแลก butterfly กับแมงปอทอด <laughs> butterfly กับแมงปอทอดนะครับที่เขาจะแลกกันแต่ว่าเขาทะเลาะกันอยู่ <laughs> ก็คือหาคนกลางไม่ได้โอเคตอนนี้คือผ่านไปแล้ว35อันโอ้โห อันนี้ก็ดีใจอยู่ ก็ไม่ได้ดีใจอะไรมากมายหรอกนะแต่ว่าก็โอเคโอ้ มันก็โอเคแต่ว่ามัน โอเค mythic มา 2-3 อันเลยนะมาเยอะมากเลยนะ <laughs> มาเยอะมากเลยนะมันมาเยอะจัดๆมันมา แรงเลยทีนี้ เป็นไงบ้างพี่เกลือ เกลือเน้นๆ <laughs> เกลือเน้นๆ เวลาเป็นเงินเป็นทองครับโอ้โห เมื่อกี้ผ่านไปกี่อันเมื่อกี้ผ่านไป ผ่านไปกี่อัน <laughs> เกียร์แล้วตอนนี้อันที่30ป่ะโอ้ mythic คือมาแบบโอ้โหเยอะมากๆเลยนะตอนนี้มันเยอะมากเลย <laughs> ขาดเพียงแค่แบบนิดเดียวโอ้โหเหลือ 3,000 Robux ได้ทำคลิป2แน่เลย <laughs> ทำคลิปเปิด Robux 2อันเนี่ยอันนี้เปิดไปกี่อันผมจำไม่ได้แล้วนะคุยกับ FC เพลินเพลิน 1% นี่คือยังไม่มาเลยนะ <laughs> อย่าว่าแต่อันนวดนี้เลย 1% นี่คือยังไม่มาอันนี้คือ 4.5% ครับมา 3-4 อันแล้วนะ 1% ก็น่าจะมาสักอันหนึ่งนะ เออ <laughs> ขอแค่ 1% มาก็ได้นะผมไม่เอาอะไรโอ้ยนี่แบบบูคือ <laughs> เป็น mythic ที่แบบคลั่งที่สุดที่ผมมีนะเพราะมีเยอะมากเลย ดีวายเมื่อกี้ผ่านไป สรุปเขาคือไม่แลกกันนะ <laughs> สรุปแล้วเขาถามผมว่าผีเสื้อแมงปอนไหนดีกว่าผมบอกผีเสื้อไม่แลกเลยทีนี้ <laughs> เรียบร้อย ส่วนผมก็ ส่วนฝั่งผมก็คือหน้ามืดอยู่นะเฮ้ยอันนี้คือมัวแต่ตลกไปตลกมานี่คือ10,000 Robux นี่ก็ 3-4 พันนะทุกคนเอ้ยเป็นเล่น <laughs> เป็นเล่นโอ้โหเริ่มหน้ามืดจริงครับเอ๊ะหมดอีกแล้วอ่ะ <laughs> อีก2แพ็คครับผมคือมันเป็นเล่นแบบนี้นะทุกคน 15,000 Robux นี่ผมเติมไปประมาณเท่าไหร่อ่ะเติมไปประมาณ5,000 บาทนะคลิปนี้เกือบหมื่นนะ <laughs> เฮ้ย เป็นเล่นไปนะเฮ้ยผมโอ้ยหน้ามืดนะเนี่ยเอ้ย มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะ โอ้โห ผมว่านะ <laughs> ไม่น่ามาครับผมเชื่อไหม ความเกลือระดับนี้แล้วเนี่ยมันจะมาได้ไงเอาละทุกคนฝากกดไลค์แล้วก็กระทืบให้กับร้าน Bew PaKorn นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยให้เขาเป็นสปอนเซอร์ผมยาวๆนะครับจะได้แบบ <laughs> จะได้มีตังค์เติมเกมต่อนะครับกระทืบไลค์แล้วก็อยากให้ผมเปิดต่อหรือเปล่าเดี๋ยวผมคอมเมนต์กันนะแล้วก็ว่าทุกคนอยากให้เปิดไหมไม่งั้นผมจะเสีย Robux <gasps> เมื่อกี้นิดเดียวนิดเดียวผมย่อมได้นะครับเสีย Robux <laughs> แต่เพื่อทุกคน ผมย่อมได้เสียเงินแต่เพื่อทุกคนผมย่อมได้เพราะฉะนั้นก็มาเถอะนะ โอ้ ยหมดแล้วมันหมดแล้วทุกคนโอ้โหมันจะเกลืออะไรขนาดนี้โอ้โหเงินไม่ใช่น้อยๆ <laughs> เงินไม่ใช่น้อยๆนะน้องนะ โอ้ย ผ่านไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> 1% ยังไม่มาเลยอย่าว่าแต่นวดนี้เลยครับโอ้โหรอบหน้านี่คือต้องอย่างต่ำคือ 30,000 Robux นะ โอ้โหโดนไปกี่บาทอะ10,000อะ <laughs> 10,000อะแค่ต้นนี้เนี่ย10,000 10,000 Robux โอ้ เกือบตายแค่ผ่านไปเมื่อกี้เกือบตายเกือบหมักน้ำลาย มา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 โอ้โหทำไมต้องทำอะไรกันแบบนี้ ทำไมต้องทำอะไรจิตใจแบบนี้ โอ้ยนิดเดียวโอ้ โห โธ่ โธ่ มันอยู่ข้างๆมันอยู่ข้างซ้าย มันอยู่ข้างซ้าย โอ้ขอบคุณครับโอเค เรื่องงอแงก็ได้แต่มันไม่พอ มันอยู่ด้านซ้ายอ่ะ เริ่มไปปีศาจร้าย หมดตังค์ หมดตัว มาอีกรอบอีกรอบขอร้องขอร้องขอร้อง โอ้ มันอยู่ด้านซ้าย มันอยู่ด้านซ้ายสองรอบ มันอยู่ด้านซ้ายสองรอบ มันอยู่ด้านซ้ายสองรอบทุกคน มันอยู่ด้านซ้ายสองรอบ เนี่ยอยู่ด้านขวาเนี่ย ยังไม่หมดอ่ะ เอาไว้เจอใหม่ชาติหน้า <laughs> See you ครับ